ไม่เต็มเลยนะข้อความอ่ะเดี๋ยวอันว่าผมอ่าน
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ
เพื่อนๆนะอยากจะ
สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทำ
สวัสดีครับเราก็
Android Data Grid View ครับ
น้อง
เป็นการแสดงข้อมูลแบบตารางนะครับ
ของใคร
เมื่อ วิดีโอครั้งที่แล้วผมพาทำแบบ List View ครับ หลักการก็มีเหมือนกันเลยฮะ เหมือนกันกับ List View ตัวที่แล้ว
เลย
ฮะ หน้าตาตัวอย่างก็จะประมาณนี้ฮะ จะมีรูปแล้วก็จะมี
ฝนตกลงในบัตรนะครับคุณป่วยเดี๋ยวไม่มีใครแล้ว
ข้อความครับใต้รูปนี่ประมาณนี้กดได้ด้วย กดแล้วก็จะมี toast ขึ้นฮะ โอเค
ขอบคุณมากครับคุณหนุ่มนะฮะ
สำหรับรูปพวกนี้เดี๋ยวผมจะอัปโหลดแล้วก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดใต้
ไม่ใช่
description นะฮะ
สวัสดีคุณมี่วันนี้ร้อง
ก็ดาวน์โหลดไปใช้ลอง test ก่อนได้เลย
ร้องนะร้องดีกว่าวันนี้ผมร้องเพลงให้ฟังนะ
นะฮะ ประมาณนี้ครับ เราก็มาเริ่ม new project ใหม่กันเลยฮะ
ที่หัวร้อนน่าคุณมากๆมีคนไปเฉลยแล้วนี่
โอเคครับ
ฟังตั้งแต่มีเฟิลเจไดคนเก่าๆเขาไม่จัดแล้วเหรอครับ
ทำการ new project ขึ้นมาใหม่ครับ
ค่อนข้างที่จะแยกย้ายกันไป
ตั้งชื่อแอปของเรานะฮะ ผมตั้งเป็น
ชอบเจไดเป็นกันเองฟังเลยขำฮ่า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  My Beloved
Android Grid View แล้วกันนะฮะ
คุณเหรอเออนะว่าไปแล้วเป็น
ชื่อ module name ก็เป็นแอปอย่างนี้ฮะ ชื่อ package name ก็ เป็นแบบนี้เลยฮะ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนก็ได้ครับ
เล็ก
Project Location ก็ไว้อย่างนี้เลยที่เดิมนะครับ
สวัสดีจรัญ
แอปนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่เวอร์ชัน Android 2.2 ขึ้นไปจนถึง 4.4 ครับ ตัว Compile เป็น 4.4 เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ ติ๊ก Create Activity ครับ จากนั้นกด Next ไปเลยครับ เหมือนเดิม
คนต่อยมาผมถามว่าที่ไหน
เลือก Blank Activity ครับ กด Next เหมือนเดิมครับ
มันไม่กูก็แบบ
ตัวนี้ก็ default ของมันครับ กด Finish ไปเลยฮะ
เลย ไหนลองอ่านป้ายดูเขียนว่าอะไร
หลักการก็คล้ายๆกับ List View ฮะ Grid View Grid View กับ List View เนี่ยเป็นการแสดงผลไม่เหมือนกันแต่ว่าวิธีการเขียนเหมือนกัน
มุกเก่ามุกเก่า
จะเปลี่ยนตรงหน้าออกแบบจาก List View ก็เป็น Grid View แทนนะฮะ ส่วน Item ก็เราก็เพิ่มส่วนของรูปภาพเข้ามา
นี่
Image View เข้ามา
ปี54นะวันแรก
ตอนนี้โปรแกรมประมวลผลเสร็จแล้ว จากนั้นเราไปเปิดหน้า ผมจะพาเขียนใหม่หมดเลยฮะ ทุกอย่างใหม่หมดเลย โอเค ไปหน้าออกแบบก่อนฮะ activity_main.xml ฮะ เราจะลบส่วนที่ไม่ใช้ก่อน ส่วนนี้ไม่ใช้ กดลบ
สวัสดีคุณ NC
เราก็ไปดูในหน้าของดีไซน์นะฮะ
ไม่รู้ฮะ
มองหา grid view ฮะ
บอกว่าจะ cast เกมไงผมรอดูอยู่
grid view ฮะ ครั้งที่แล้วเราใช้ตัวนี้ฮะ list view ฮะ ครั้งนี้เราจะใช้เป็น grid view แทนฮะ ลากเข้าไปเลยฮะ
ว่าไปก็น่าจะ
โอเค
ยังไม่ได้ทำเลย
ได้ละ
ให้ทายว่าเกมนี้
เราจะตั้ง ID เป็น grid view เหมือนเดิมฮะ เฮ้ย เปลี่ยนดีกว่าฮะ เป็น main grid view ฮะ
เกมแรกที่ผมจะทำคือเกมอะไร
อย่างเงี้ย main underscore grid view ฮะ
เกมแรกที่ผมจะลอง cast ไปเล่นๆ
โอเคนะครับนำคอลัมน์จะเลือกเป็น auto fit นะฮะ
ลองทายดูลองทาย
โอเค
ให้หมด
เอาใหม่ฮะ นี่ฮะ auto fit choice mode นี้ไม่ได้เลือกอะไรฮะ โอเคครับ
ต้นด้วยตัว M
ได้แล้วตอนนี้ ต่อไปเราก็ไป new ส่วนของ
มันไม่ยาก
layout ของชุดข้อมูลของเราครับ ทำการ new XML ขึ้นมาใหม่ฮะ
ไม่รู้ว่าอะไรจะมาเล่นแบบ
ไปตรงโฟลเดอร์ layout นะฮะ คลิกขวา new
ก็คือศักยภาพของผมเหมือนกันว่า
XML
ใครที่ใคร
layout XML file นะฮะ
ตายแล้วตายเลยลบวงทิ้งเล่นใหม่
ตั้งชื่อเป็น grid view ฮะ
อะไรอย่างนี้นะครับ
item layout นะฮะ โอเค
มันเป็นการเล่นศักยภาพนะฮะ
ตอนนี้เราได้แล้ว
แต่ว่าจริง
ทำการสร้างสองส่วนขึ้นมาคือส่วนที่เป็น image view แล้วก็ text view นะฮะสร้างกันเลยครับ
ๆเรื่องแกล้งโง่แกล้งโง่
พิมพ์ครับ image view
เล่นแล้วแบบเราต้องโชว์เก่งหมดเลยเนี่ยแม่ง
โอเค
ไม่
ตอนนี้ได้ละ
มันอาจจะมีการแกล้งโง่บ้าง
กำหนด
การแสดงนะ
กำหนด
เกมบางเกม
กว้างสูงให้รูปดีกว่าครับ เอาสัก 70 dp ฮะ จัตุรัสเลยฮะ โอเค ได้แล้วฮะ สี่เหลี่ยมผมมาแล้ว เราก็ทำการสร้าง default ของรูปให้เพื่อให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นฮะ src ฮะ
เดินรู้แล้วมีอะไรมันเนียนตกใจใจให้ตายสิพักถามมีหรือเปล่าพี่ขอหน่อย
at drawable slash ic underscore launcher นะฮะ เราก็จะเอาตัวนี้เป็นตัว default ของรูปของเราฮะ โอเค เล็กไปเปล่า
ดีขึ้น
เราจะใช้ตัวแสดงผลเป็น Nexus S ครับ
คือตรงนี้
480 x 800 HDPI ฮะโอเคหน้าจอประมาณนี้ครับที่มันจะแสดง
นี่มันหลอด เป็นกลุ่มโป๊ะ
โอเคกำหนด padding ให้มันหน่อยครับ เพื่อความสวยงาม padding 10
รูปปั้นอยู่นี่
ไม่ 10 ดีกว่า 5 พอแล้ว
เรียก
ต่อไปเราจะสร้าง text view ฮะ text view ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็น wrap wrap content ไปเลยฮะ จากนั้นเราก็ทำการสร้าง text default ของมันฮะ
สักล่มเพราะว่าเดี๋ยวฝันเปียก
test เพื่อที่จะดู ตอนนี้มันเป็น linear แบบ horizontal ฮะ เราก็ต้องกำหนดเป็น orientation เป็น vertical นะ
แหม
โอเค จากนั้นเรากำหนด gravity เป็น center ฮะ layout gravity ฮะ center
ถึงแฟนเพจหรือเปล่า
โอเค text view เช่นเดียวกันฮะ layout gravity ฮะ center
แฟนเพจ
โอเค ตอนนี้ได้แล้ว
ว่า
ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยครับส่วนนี้
เพจของตัวไอวีนัทใช่ไหมฮะ
โอเคฮะ
ตัววีนัทนี่แฟนเพจ
ต่อไปเราก็ทำการกำหนด
วี
ID เพื่อทำการเรียกใช้ในโค้ด Java ฮะ เราก็กำหนดส่วนของ ID ฮะ เพื่อทำการ view matching ครับ ส่วนของ image view เราจะตั้งชื่อเป็น
แล้วก็เติม S
grid view item Image อย่างเงี้ย image ส่วนของ text view เราก็จะตั้งเป็น grid view item title เช่นเดิมครับ โอเค ประมาณนี้ครับ พิมพ์ตามเลยฮะ ก็เสร็จแล้วครับ ส่วนของ item แล้วของชุดข้อมูลเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปในส่วนของ main grid view กันก่อนอีกทีฮะ อีกรอบหนึ่งฮะ ไปส่วนของหน้าเขียนโค้ดฮะ text ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาไงดีอะเดี๋ยวจะเขียนตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนก็งงอีกว่ามันคืออะไร เดี๋ยวไปเขียนใน Java Code ดีกว่าฮะ แล้วก็ลองรันดูทีละ step ว่ามันจะเป็นผลยังไง แล้วเราค่อยมาแก้ไขส่วนของการแสดงผลอีกทีหนึ่ง โอเคนะฮะ เราไปในส่วนของ main activity ตรงนี้ โอเค main activity Java นะ Java class นะฮะ ปิดในส่วนของ option menu ทิ้งเลย เราไม่ได้ใช้ เราก็ทำการ view matching ตัว grid view นะฮะ สร้างตัว grid view กันมาแล้วโอเค จากนั้นทำการสร้างส่วนที่เป็น text view เฮ้ย ตัวนี้ไม่ต้องทำ สร้างส่วนที่เป็นชุดข้อมูลก็คือ data ฮะ item เอ้ย string เป็น array item โอเค สร้างส่วนที่เป็นรูปภาพครับ เดี๋ยวเราไปเอารูปภาพก่อนครับ รูปภาพพวกนี้นะฮะ รูปภาพพวกนี้ผมจะทำการอัปโหลด จะแทรกลิงก์เข้าไปใต้ description ครับ เพื่อนๆก็โหลดเอาไปลอง test กันได้ฮะ โปรเจกต์นี้ ผมจะทำการ copy จากนั้นก็มาทำการสร้าง directory ขึ้นมาใหม่ภายใต้ res นะครับ resource new ครับ directory ฮะ พิมพ์คำว่า drawable ฮะ enter เข้าไปครับ drawable จากนั้นก็กดวางภายในนี้เลย โอเค มาฮะ คลิกดูโอเค รูปมาละโอเค จากนั้นเราก็ทำการประกาศตัวแปรที่เอาไว้เก็บรูปพวกนี้เพื่อเรียกใช้งานนะฮะ รูปพวกนี้ที่อยู่ภายในเนี้ย มันจะมีค่าเป็น int ครับ จะ return type มาเป็น int เราต้องเก็บมันประเภท int array ฮะ int item underscore img ฮะ ผมจะใช้ตัวนี้ จากนั้นก็สร้าง length ขึ้นมาเป็น int เช่นกัน พิมพ์คำว่า length ฮะ length item item เท่ากับ10 10ชุดข้อมูลนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็ทำการ view matching ก่อนดีกว่า step ต่อไปก็ทำการ view matching โอเค grid view เท่ากับ find view by id main grid view โอเค ได้แล้วฮะ ทำการ cast เข้าไป ตอนนี้เราได้ตัว main grid view เข้ามาแล้ว แต่เราจะเรียกใช้งานมันยังไม่ได้ฮะ ต่อไปทำการ fetch ข้อมูลสร้างข้อมูลขึ้นมาครับ ตอนนี้เราจะ loop เพื่อสร้างข้อมูลขึ้นมา 10 ชุดข้อมูลฮะ loop int i เท่ากับ0ฮะ เริ่มที่0 i เท่ากับ item เติม s dot length ฮะ แล้วก็ i บวกบวกฮะ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดฮะ โอเค ตอนนี้ได้ละ ตอนนี้ item dot length ของเราเนี่ยฮะ เพื่อนๆสังเกตว่ามันจะยังไม่มีค่า คือมันจะไม่รู้ว่าช่องว่างมันเก็บเท่าไหร่ ตอนนี้มันยังไม่รู้ เราก็กำหนดมันเลยฮะ เพราะว่าเราจะเก็บข้อมูลแค่10 new string ฮะ เฮ้ย เอาไว้นี่มัน image นี่หว่า ไม่เป็นไร image นี่ก็เก็บ10เหมือนกันฮะ ตอนนี้ก็เป็น length item นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เป็น new string ฮะ length item โอเค ตาลายครับ เริ่มเบลอ ตอนนี้รูปภาพเราก็มี10ภาพ ข้อมูลเราก็มี10ข้อมูลนะฮะ โอเค ตรงใน loop for เนี้ยเราจะ loop ค่าข้อมูลออกมา ส่วนค่ารูปภาพเนี่ย จะไปเรียกใช้พร้อมกับ get view ในส่วนของ adapter grid view นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทำทีละ step โอเค loop ก่อนฮะ
เราจะเล่นเพลงอะไรดี
item s ตำแหน่งที่ i เท่ากับ
มีข้อความ
ค่า string ข้อมูล
เพลงนี้เพลงนี้
ที่บวก i บวก1นะฮะ วงเล็บเปิดปิดให้มันหน่อยฮะ โอเค
ว่าเฮ้ย
ได้ละ เหมือนเดิมครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่เราทำ list view นะฮะ
มากขึ้น
ก็คือมันจะเริ่มเก็บตั้งแต่ i ตำแหน่งที่0 เก็บข้อมูลที่ i บวก1ก็คือเริ่มที่0ใช่ไหมฮะ ก็บวก1เข้าไปเป็นข้อมูลที่1โอเค ปกติแล้วข้อมูลจะเริ่มที่0โอเค แต่เราก็บวกเพิ่มให้มันแสดงผลเป็น
รู้ว่าผมจะจำได้ไหมว่าจะร้องยังไง
1 โอเคครับเข้าใจ
มันจำ
ต่อไปทำการสร้าง adapter grid view ขึ้นมาครับ grid view set
แต่เล่นเพราะไหมก็อีกเรื่อง
adapter new grid view adapter โอเค จากนั้นเราก็กด alternate enter ครับ เพื่อทำการ inner class grid view adapter คือต้องสร้างคลาสขึ้นมาภายในนี้ก่อน กด enter เข้าไปครับ มาแล้ว จากนั้นผมจะ extend นะครับ ผมไม่ใช้ implement list view list adapter ครับ ผมใช้ extend base adapter ฮะ โอเค ได้ละ จากนั้นเราต้องทำการ override method มันก่อนฮะ implement เข้ามา เลือกทุกตัวเลยฮะ โอเค มาละ สิ่งที่เราสนใจคือมีอยู่2 method นะครับ method แรกคือ get count ครับ ที่ return 0 ตัวนี้ กับส่วนของ get view get view ตรงนี้จะเป็นส่วนของการสร้างหน้าแสดงผลครับ สร้างหน้าส่วนของ interface ของเรานะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะสร้างครับ เราต้องทำการสร้างตัวคลาสเพื่อทำการเรียกใช้ widget กันครับโอเค สร้างคลาสก่อน public class grid view holder โอเค จากนั้นก็ public มี text view ใช่ไหมฮะ text view ก็เป็น
เอาละ
title นะครับ
ละ
public
เผื่อ
image view เนาะ
จะลองเล่นแบบมั่วๆนะ
โอเค ตอนนี้ก็เป็น image view เนาะโอเค ได้ละ
มันจะล้าง
ต่อไปก็ทำการตรงนี้ทำไมเป็น C นี่ โอเค จากนั้นทำการประกาศค่าครับภายใน grid view adapter นะฮะตรงนี้ private เพื่อเรียกใช้งานฮะ private grid view holder ผมจะใช้ชื่อ holder นะครับสำหรับการเรียก class grid view holder ตัวนี้ฮะโอเค จากนั้นก็มากำหนดตรงนี้ ส่วนของ get view เดี๋ยวฮะ ก่อนอื่นเลยฮะ เราต้องไปยุ่งไปเปลี่ยนกับ method ตัวนี้ก่อน ตรงที่มัน return 0 get count นะฮะ return 0เราก็ไปเปลี่ยนเป็น item เพื่อให้มันเท่ากับไซส์ของข้อมูลของเราฮะ โอเค แค่นี้มันก็เท่ากันละ จากนั้นเราก็ต้องทำการประกาศค่า view ชุดนี้ก่อน โดยเรียกอย่างนี้ครับ view เท่ากับ view inflate ฮะ view inflate ตรงนี้จะเป็น context ก็คือหน้า main activity นะฮะ this โอเค ตรงส่วนของ context เนี้ย เพื่อนๆสามารถใช้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้ main activity this นี้เพื่อนๆสามารถใช้ get application context ได้นะฮะ โอเค ใช้ได้เหมือนกันฮะ โอเค จากนั้น in resource นี่คืออะไร ก็จะเป็นส่วนของ layout item นั่นเอง เป็น layout ของตัวข้อมูลของเราครับ เราตั้งชื่อเป็นอะไร Grid view ฮะ grid view item แล้วโอเค จากนั้น view group root เราไม่มีเรากำหนดเป็น null โอเค เสร็จแล้วฮะ ง่ายมาก ต่อไปทำการ view matching ฮะ view matching ตัว data ฮะ view matching ฮะ โอ้ต้องทำการ new ก่อน อ่ะอย่าเพิ่ง view ครับทำการ new object new holder ก่อน โอเค holder เท่ากับ new grid view holder โอเค ตอนนี้ได้ละ ต่อไปทำการ view matching ใช่ไหมฮะ holder dot title เท่ากับ view find view by id ครับ r dot id dot grid view item title นะฮะตัวนี้ แล้วก็ทำการ cast โอเค ตอนนี้เราได้ view matching สำหรับ title แล้ว ต่อไปเราจะสร้าง view matching ของ image holder เหมือนเดิมครับ image view เท่ากับ view dot find view by id ฮะ
เฮ้ยเสียงมันสูงมากเลยว่ะ ที่ไปชิบหายแล้ว
โอเค cast ของมันเข้าไปครับ ตอนนี้เราได้ตัวที่ใช้สำหรับ ผูกหน้าส่วนของ layout กับโค้ดแล้วฮะ ตอนนี้เราสามารถเรียกใช้มันกำหนดค่าให้มันได้ภายในนี้เลย โอเค เราก็กำหนดค่า title ให้มัน dot set text ตอนนี้จะเป็น item นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น index เพราะว่าเก็บค่าเป็น array ครับ ตรงนี้จะเป็น index ไว้ชี้ตำแหน่งฮะเราก็เรียก position ครับ ผมจะเปลี่ยนตัวแปร int i ตรงนี้นะฮะ ตรง get view
ดีกว่านะ
เป็น position
เช้า
เพื่อให้เพื่อนเข้าใจง่ายฮะ เป็นตำแหน่ง position โอเคได้ละ กำหนดเป็นตรงนี้ index มันเป็น position ครับ เรียกตำแหน่งที่ position item โอเค สมมติส่งค่าตำแหน่งที่0มา item ตำแหน่งที่0เป็นค่าตัวไหน ก็จะเป็นชุดนี้ มันก็จะแสดงข้อมูลชุดที่1โอเค เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะ ประมาณนั้นไม่ยาก ต่อไปส่วนของรูปภาพนะฮะ holder dot image view dot set image
โอเคมาลองดูลองดู
set image resource นะฮะ โอเค จากนั้นเป็น im เอ้ย item สิ items underscore img ฮะ ก้ามปูเปิดปิดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น position นะโอเค มันก็จะเรียกตำแหน่งที่0ของรูปภาพของตัวแปร item underscore img ฮะ ตำแหน่งที่0ของมันก็จะเป็น
โอเค
ลืมไปฮะ เรายังไม่ได้มากำหนดตัวแปร item underscore img ฮะ เรายังไม่ได้กำหนดตัวแปรเนี่ยไว้เก็บค่ารูป ซึ่งเราต้องมาทำการประกาศเพื่อเก็บค่ารูปก่อน ผมจะทำแบบธรรมดานะครับ ไม่ loop เพื่อให้เพื่อนเข้าใจได้ง่ายขึ้น ให้เพื่อนสามารถประยุกต์ได้ง่ายขึ้นโอเค เราก็มากำหนดกันครับ item เท่ากับ เปิดกาเปิดปิดนะฮะปึ๊บปึ๊บครับ ปิดข้อมูล จากนั้นก็ r.drawable img 1เอ๊ะเป็นไรนะฮะ initial not allowed ไม่อนุญาตให้ประกาศตรงนี้ ทำไม อ๋อ โอเคนะฮะ มาประกาศตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ
เฮ้ย จำเนื้อไม่ได้จริง
นี่ฮะ ตรงนี้ดีกว่า โอเค
ๆเอาเป็นเพลงอื่นแล้วกันนะครับ
ปิดเข้าไป นี่
พี่เชษนะฮะพี่เชษพี่ชายของผมเองนะ
โอเค นี่คือรูปที่1นะฮะ ตำแหน่งที่0เก็บรูปที่1กด semicolon เข้าไป
เป็นพี่
copy
ลูกพี่ลูกน้อง
เอามาสักอีก9เพื่อให้ครบ10
อะไรนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค
เอาเป็นว่า ตอนนี้
ตอนนี้เราได้รูปภาพ 10 ข้อมูลแล้ว แต่เราใช้รูปเดียว รูปเดิม เราต้องเปลี่ยนแปลงครับ การเรียกค่ารูป2 3 4 5 6
ก็เลยเอาเพื่อตัวแล้ว
7 8 9 10 ตอนนี้เราตำแหน่งที่0เก็บค่ารูปที่1ตำแหน่งที่1เก็บค่ารูปที่2ฮะ โอเค ได้ละตอนนี้เรามีชุดข้อมูลของรูป แล้วก็ ชุดข้อมูลของชื่อ title นะฮะ โอเค น่าจะครบแล้วล่ะ อ๋อ ลืมไปตรงนี้ต้อง return ค่า view นะฮะ โอเค ไหนลองรันดูสิ เดี๋ยวผมจะทำการปิดโปรเจกต์นี้ไปก่อนนะ โอเค ลองดูกันว่าจะ error ไหม โอเคมาครับแบบ grid view โอเค แต่คลิกยังไม่เป็น toast เรายังไม่ได้เขียน event ให้มันฮะ โอเค สวยงาม ลองแนวนอนสิ โอเค ได้ละ grid view แต่ว่า grid view เนี่ย ยังแสดงไม่เหมือนกับรูปที่เราทำ
ไปแสนไกล
นี่มันไม่ได้แสดงเหมือนกับที่ผมได้ทำการยกตัวอย่างให้ดูฮะเราต้องไปแก้ส่วนของ main grid view นะฮะ โอเค ไปแก้ยังไงไปดูกันครับ มาในส่วนของหน้า main grid view ของเรานะฮะ activity_main.xml นะฮะ เราต้องมาทำการ เพิ่ม property ของ grid view ไปอีก พิมพ์ตามผมครับ ใช้ stretch mode ฮะ ตัวนี้เป็น column width คืออิงตามความกว้างของคอลัมน์นะฮะ โอเค ต่อไปก็ กำหนดอะไรอีก ก็น่าจะไม่แล้ว อ๋อ คอลัมน์ลืมอีกตัวหนึ่ง column width นะตัวนี้ ต้องกำหนดให้มันครับ คือ ชุดแต่ละข้อมูลเนี่ย ขนาดมันจะเท่าไหร่ ผมก็จะไปอิงกับตัวส่วนของ Data นะฮะ Data นี้รูปภาพมันส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือรูปภาพนะฮะ ผมเก็บ 70 dp ใช่ไหมผมก็ต้องไป column width เท่ากับ 70 dp เหมือนกัน 80 ก็ได้ฮะ ประมาณนี้ โอเค มันก็จะมีขนาดของคอลัมน์ที่ชัดเจนเอาไว้กำหนดแล้ว แต่ถ้าเราไม่กำหนดเนี่ย มันก็จะแบบอิสระไปเลย เราต้องกำหนดให้มัน ให้อิงตามส่วนของตัว Data โอเค จากนั้นเราอยากให้มันมี spacing ตัวบนล่างเราก็สามารถทำได้ครับ spacing vertical spacing ครับ ผมกำหนดเป็น 10 เห็นไหมความห่างของไอเทมแต่ละตัวก็ห่างกันความสูงของมัน โอเค ลองรันดูฮะ อีกตัวหนึ่ง ถ้าอยากให้ เรียงข้อมูลจากซ้ายกับขวาเนี่ยมีความห่างกันก็ใช้ horizontal spacing นะฮะ นี่ครับ ลองสัก 5 นะครับ มันจะขยับนะฮะ โอเค ขยับแล้วนิดนึง เอา 5 นี่แหละครับ โอเคนะฮะ ลองรันดูอีกทีนึง ไม่ได้ นี่ให้เตะถึงบ้านเลยฮะ
ฉันไม่อาจจะย้อนมาได้ไหม
เป็นไงครับ ได้เหมือนกัน อย่างนี้ก็โอเค
อยากจะบอกว่ารักฉัน
โอเค
อยากจะบอกให้รู้
รู้สึกว่ามันจะมีช่องว่างส่วนของบนส่วนข้างๆครับ เราไปดูซิว่ามันเกิดจากอะไร มันจะมีส่วนหนึ่งฮะส่วนนี้ส่วน padding ครับที่มันกำหนดไว้ เพื่อนๆจะทำการกำหนดหรือลบก็ได้ ถ้าลบมันก็จะชิดมุมนะฮะ โอเค ลองรันดูอีกรอบหนึ่งฮะ
อยากจะบอกให้
ก็วิดีโอคลิปชุดเนี้ย ก็เราก็จะมารู้จักพวก property อะไรอีกนิดหนึ่งเพิ่มเติมเพื่อให้แบบเวลาเราออกแบบเนี่ย ใช้งานคล่องขึ้น รู้จักให้มันเยอะขึ้น มันจะได้แบบมีไอเดียในการออกแบบมาเรื่อยๆ นี่ครับมาแล้ว โอเคเนาะประมาณนี้เนาะ ต่อไปผมจะเขียนอีเวนต์เวลาเรากดคลิกปั๊บ มี toast ขึ้นมา โอเค จะลองดู ไปส่วนของ Java class ครับ main activity java นะฮะ ตรงนี้ในส่วนของ get view adapter ฮะ ถ้าจะให้ดีเราต้องมีการเช็คนิดหนึ่งฮะ
มีเสียงแตะ
เพื่อไม่ให้เกิดการ error เวลา
ไม่มี
การประมวลผลเสร็จเวลาสร้าง view ฮะ เราก็ใช้คำสั่งเรา copy ส่วนตรงนี้ก่อนนะฮะ
เออ ไม่เสียง
ส่วนที่ผมไฮไลท์ฮะ copy ตามเลยฮะ
อยู่ได้หมด
กด
แกว่งไปแกว่งมา
cut ไปเลยฮะ ก็คือการ copy ชนิดหนึ่งโอเค
แล้วทีวีสมัยนี้เนี่ย
if
สิ่งอย่างหนึ่ง
view
คือตีเสร็จ
ต้องไม่เท่ากับ null นะ
คือตอนเราไม่กดแล้ว
แล้วก็ให้สร้าง โอเคตามนี้
แล้วแบบเวลาแบบว่ามือแบบไปโดนหรือไปอะไรเงี้ย
แต่ถ้ามันมีค่าว่างก็ให้มัน
ไม่รู้ทำไมมันเก็บไฟไว้ รุ่นก่อนๆเนี่ยกดทิ้งไว้
get view
ไฟก็หาย รุ่นนี้กดปั๊บเลย
เดี๋ยวนะ โอเค
ไฟยังอยู่
ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเอวหรอก
มือไปโดนก็ ร้องจ้ากันเลยทีเดียวเชียว
คือถ้ามันไม่ใช่ค่าว่างมันก็จะสร้าง แต่ถ้ามันไม่ตรงเงื่อนไขเลย มันก็จะส่งวิวค่าเปล่าไป มันก็จะแสดงหน้าเปล่าตรงๆนะฮะ ไม่ต้องทำการสร้างตัว default ที่เราได้ทำการในสร้างส่วนของการแสดงผลที่เราสร้างขึ้นมาในส่วนของการออกแบบนะครับ โอเค เราเช็คแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราก็มาทำการเขียน event เวลาเราคลิกนะฮะ GridView set on item click listener ครับ new on item click listener ครับ เราก็จะได้มาประมาณนี้ เขียนเข้าไป toast นะฮะ make text get application context นะฮะ
มีข้อความ
get application context ตอนนี้ก็จะเป็น toast ฮะ เป็นข้อความ string ฮะ เราก็จะ
รถของเล่นที่ร้องไฟ
toast ในส่วนของที่เป็นเปลี่ยนพารามิเตอร์ตรง i นิดหนึ่งครับ เป็น position นะตามผม ตรงนี้ลองเป็น id ฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวจะ
Item ตำแหน่งที่ position
ต้องสร้างชื่อก่อนนะทำหลังจากทำ channel มาครับ
แล้วก็
สร้างชื่อให้ channel
ใส่ duration ของมันเป็น toast dot
พวกวิดีโอ intro นะ
ลองแล้วกัน
ทำวิดีโอ intro เป็น
dot show ฮะ ต้องโชว์เสมอครับเดี๋ยวเพื่อนๆพิมพ์ไปแล้วไม่โชว์นี้
ผมหน่อย จะใช้วิดีโอของคุณพร้อมเครดิตที่คุณทำ
ก็จะงงครับ ต้องโชว์ครับ เผลอๆ บางทีเราไป
เพราะฉะนั้นนะครับใคร
สร้างเสร็จแต่เราไม่โชว์ เราก็หาจุด
ติดต่อแฟนผมได้นะติดต่อแฟนผม
โชว์ไม่ได้ฮะเราต้องโชว์เสมอโชว์ เรียก method show โอเค
intro รายการเป็นนะฮะ
ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วฮะ
ติดต่อมาแล้วกันทำถูกใจนะฮะทำถูกใจก็เอา
คลิปนี้อาจจะพูดงงๆครับ ขออภัยครับ
จะได้ดังด้วยไง ดีนะ พูดเหมือนรายการไม่ทำออกไปแล้วจะดัง ว่าไปนั่นนะ
โอเค ฟึบ 2
มีเพลงอะไรอีกนะที่ผมอยากร้อง
4 โอเค มันช้าเพราะว่าเรา toast dot length
เพลง มากเลย คิดขึ้นมาได้ว่า
เลยนานไปหน่อย
แต่ว่า
โอเคครับ คงไม่มีปัญหาอะไรฮะ หากเพื่อนๆสงสัยหรือมีปัญหาอยากพูดคุยกันก็ คอมเมนต์ถามใต้
ส่งอะไรกันมาเยอะแยะ
ในส่วนของ Facebook เอ้ย ในส่วนของ YouTube ได้เลยฮะ รบกวนช่วยกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดไลค์ก็ Dislike ก็ไม่ว่ากันครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้
หน้านี้ถึงมันจะไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ
หวังว่าคง ประยุกต์
แต่ว่ามัน
ให้โปรเจกต์เพื่อนๆได้มีอะไรมากยิ่งขึ้นฮะโอเคครับ
เหมาะ หน้า
รอติดตาม
คนเหงาๆอ่ะ
วิดีโอชุดหน้าแล้วกันฮะ ว่าจะสอนเรื่องอะไรฮะ
ดีกว่าเพลงต่อไปผมจะ
โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ สวัสดีครับ